ก็เลยเรามาบอกมื้อเช้านี่เรามื้อคืนนี่นะก็จะแจ้งล่ะ
งั้น มาเน้นย้ำให้อีก
มันนั่นแต่ก็เลยเราว่าจังซี่ก็เลยตกเชื่อแล้วแน่ปัญหามันผิดพลาดมานะ
ครับ
อ่าเจ้าของแต่ว่าเจ้าของมีมีเงินซื้อดอกได้ซื้อได้ซื้อสามหกอยู่สามหกอยู่สองร้อย
อืม
ได้ซื้อหกสามอยู่ห้าสิบบาทก็เงินมันหน่อยเนาะเงินมันมี
ครับ เอาให้แบ่งปัน เอฟ ซี ดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขวันนี้เนาะ
อืม มันมีงานอยู่หั่นเพิ่นก็เลยย่างไปซอยแต่นี่เพิ่นย่างไปซอยสิไปเฮ็ดกับข้าวซอยเขาเขาเฮ็ดกับข้าวอยู่เรือนอีกเรือนหนึ่งย่างไปก็เลยไปพ้อแม่ครัวคนหนึ่งบ่รู้จักเขาดอกเขาเป็นแม่ครัวแบบมันจะอาจจะจ้างมาจังไดนี่นะเขาพัดแม่ครัวคนนั้นเพิ่น
อืม
ให้แม่บ้านผมมึง
หวยจะออกตัวนี้
อ่าหวยหวยมันเลขเลขตัวนี้มันจอกตัวนี้เลขมันจอกตัวนี้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นเอาเอาบิลเบอร์เก่าๆดอกให้ให้แม่บ้านผมเบิ่งบิลบิลเบอร์น่ะคล้ายๆเราเราซื้อเลขสามตู้นะแต่ว่า
ครับ
สามตู้หางเดียว
เดี๋ยวจะ เออเดี๋ยวจะให้เขียนให้นะ
อืม
แยกกันนะครับ ระหว่างลุงต้อยกับ
อืม
ยาย
เพิ่นนั่นเพิ่นก็เอาเอาบิลเบอร์ให้ทีนี้เพิ่นเอาเอาเดให้เบิ่งเพิ่นก็นี่เด้อเพิ่นว่าแม่บ้านก็เลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเป็นเลขหนึ่งสามเจ็ดนะครับเด้อหนึ่งสามเจ็ดครับเพิ่นก็
อืม ไอ้ต้อยเขียนให้นะ
อ่าหนึ่งสาม
ป้าอะไรนะ
อืมป้าพรป้าพร
ป้าพรป้าพร
อืม
คนแม่นหวย
นั่นน่ะงวดงวดนั้นงวดสิเลขสามแปดเราล่ะฝัน
อ่าแกก็ฝันเนาะ
อืมอ่าเราฝันเราฝันว่าโทรศัพท์ผมใหม่
ครับ
แต่ว่างวดนี้เราฝันได้เราฝันได้หนึ่งสามเจ็ดบ่แม่นหนึ่งเจ็ดสามนะหนึ่งสามเจ็ดครับ
อืม
บ้านเลขที่บ้านบ้าน
อืม เจ็ดสาม
อันอันบ้านบ้านเลขที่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 เขาเขียนให้ที่ที่เขาเขียนให้คือว่าเขาเขียนอยู่ข้างล่างข้างล่างบ้านบ้านเลขที่เขาบ้านเขานั่นบ้านเลขที่เจ็ดสิบสามบ้านเลขที่เขา
อืม
แต่ว่าเขาเขาเฮ็ดกับเขาอยู่หันในความฝันของเราเนี่ยเราว่าเราเว้าฟังนะ
ครับอ่าอ่าเขียนให้นะครับอ่าเดี๋ยวเขียนให้นะ
อืม
อันนี้ป้าพรนะ แฟนของลุงต้อยนะครับ
ครับ
อืม ฝันนี่ ฝันเกี่ยวกับบ้านเขาว่า
อืม
บ้านหลังนี้ เขียนเลขให้ อืม อันนี้ป้าพรนะ นี่ครับ นี่ตัวดีตัวเด็ดต้องแบ่งปันนะฮะ จะเก็บไว้คนเดียวนะครับ อืม แล้วถามว่าป้าพรเคยฝันแม่นไหมเคยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อน
ฝันฝันเสียเดียวครับถือเปนะครับสามแปด
ครับ อืม แล้วก็หลายเดือนแล้วเนาะ
หลายเดือน
หลายเดือนแล้วป้าก็กลับมาฝันอีก
อ่านี่นะผมเราผมฝันอีกนี่นะ
นะครับ ครับ ก็ถือว่าจะอาจจะเป็นเป็นโชคเป็นลาภสำหรับฝากถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามทางช่องแล้วก็ติดตามทางแอดชัดนะครับ ฝากถึงนะ บางครั้งก็เสียงเบาบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะครับ แต่ขอให้ตัวเลขเข้าก็พอ อืม เขียนอย่างนี้ แล้วก็เขียนบ้านเลขที่เขาเหรอครับ
ครับ มันบ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่เขาเจ็ดสิบสาม
อืม เขียนให้แค่นี้เลย
ครับแบบนี้นะแต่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 ว่าแต่ว่าอันอันในบินเบิร์ดนั่นมันเขียนสามตัวนี่สามตัวนี่ตัวตรงเลยนะครับเด้อ
เห็นบอก ครับ
เลขแรกงวดนึงได้ได้อยู่ดอกสองร้อยมันก็ใส่หนีเขาบ่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเลขปูเลขสามตัวตัวไหนจังไหนน้อนี่นะมามาบอกลูกบอกหลานในเด้อก็ได้ว่าจังซี่อืมเพิ่นกับเพิ่นบ่ได้มาบอกผมเพิ่นผัดมาบอกแม่บ้านผม
ครับ ครับ
เรื่องของเรื่องก็เลยเพิ่นนอนตื่นขึ้นมาข่อยผันเพิ่นฝันในเลขมันเพิ่นบ่ได้
สแคป
มันเพิ่นมา
สแคปนะ
อ่าเพิ่นบ่ได้ออกจากเฮือนเด้เพิ่นไปไปไปออกมาพังอยู่วัดเพิ่นเด้ไปพากันไปวัดนำไปไปเฮ็ดบุญประจำไปเสมอวัด
อืม ครับ ก็ไปแบ่งปัน
อ่าไปเสมอละวัด
ชัดไหมครับท่านผู้ชมครับ
เพิ่น อ่าพอดีเพิ่นพอดีก็ได้เพิ่นเว้าให้ฟังก็เลยห่วยก็เลยพากันไปซื้อไปซื้อรถจีดีนะพอดีแอดก็ไปไปพ้อกันกับแอดชัดอยู่นั่นนำก็มีคนคนหนึ่งครับมันก็อัศจรรย์อยู่ครับ
เดียวกัน
ก็สิเขาก็แต่ว่าผมเนี่ยไปก่อนเขาหยุดประมาณวินาทีหนึ่งอ่ะอ่าก็เลยตัดสินใจเอาที่แรกจะบอกโอ้มันหลายหลายใบเจ้าของบ่มีเงินเนาะอ่ะเอาก็เอาว่ามีอันไม่บ้านฝันก็เลยเอาพอดีเขามาเขาจะเอาแล้วเจ้าของได้ก่อนนะ
ครับ ได้มาห้าใบ
อืมได้หาใบครับหนึ่งสามเจ็ด
ฉลากกิน หนึ่งสามเจ็ดตรงๆ
อ่า
เพราะลอตเตอรี่เนี่ยมันมีหลากหลายรางวัล
อ่าที่ที่ที่แรกที่แรกเจ้าของหยิบหนึ่งสามหกมาก่อนแล้วเอาแล้วหยิบให้เอาจัดเป็นหยิบให้ที่นี่เจ้าของเลยมามาสนจนเจว่าสามเจ็ดเจ้าบนนอมาขึ้นไปก็ห่วยมันแม่บ้านเขาฝันขนาดนี้เขาบ่ซื้อกับอ่ะมันจะโปวดปนน่ะก็เลยเอาเอาก็เลยเอาพอดีทนแต่คนคนนั้นเขาจะมาหยิบคือกันเขาว่ามีมีสามเจ็ดไหมคะมีหนึ่งสามเจ็ดไหมเขาว่าห่วยก็ได้พ้นขายรถจีดีก็หยิบมาให้ผมนะอ่าก็ผมก็เลยได้ได้มาก็มาฝันว่าแม่บ้านไรงัวเขาคอกอืมตอนนั้นก็มาผันอันว่าถูกจับไปขังไว้เขาใจแต่งงานกับลูกสาวเขาคอเรือลำนี้ผมก็ขอให้ออกมาจากสิบงวดเด้อมันจังมันได้เพี้ยนออกจากทางอื่น
ครับ
เรียกผู้ใดสิดังไม่ใส่กระซังให้ปูเจ็บตัวนี้ไว้ให้มันออกตัวนี้เรียกสูตรของปูนี่ก็เลยว่าจำนี่นะ
ครับ ครับ
เมื่อคืนมีเมื่อคืนน่ะเพิ่นว่าโอ้ยโอ้ยเพิ่นว่าเลขตัวนี้มันออกบ่ต้องมือได้ลูกเลขงวดนี้เป็นจังไรก็บอกเขาเด้อบอกบอกบอกลูกบอกเต้าเด้อกันเพิ่นสิซื้อหลายๆก็ได้เพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าคะแมนมันคะแมนมันสิเพี้ยนเพิ่นว่ามันมันก็ออกผิดผิดอยู่หน่อยเดียวนั่นสิผิดหน่อยเดียวมันเป็นตัวใดล่ะปู่ก็เลยว่าคันมันบ่ออกหกสามมันก็จะออกหกสองเพิ่นตัวเพิ่นว่าจังซี่นะ
อืม ครับ
เลขสามโตได้ปู่
ต้องขึ้นลงบ้างไหม
อ่า
ขึ้นลงสักแต้ม
เลขสามโตได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าแปดหกสองครับแปดหก
แปดหกสอง
นั่นนะครับแล้วก็บ้านเลขที่มึงเด้อบ้านเลขที่ผมคือบ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองคือว่ามันจะเปลี่ยนออกจากเจ็ดสิบสามมันจะเป็นเจ็ดสิบสองบ่จริงๆนะเราบอกจริงนะ
อืม ครับ
แต่ว่าเลยมาส่งมันสนใจใจเอ๊ะเราคือมาบอกจริงๆงวดก่อนเราบ่ได้มางวดก่อนเรามาเท่าใดเราว่าเราก็ว่าตัวเดียวนะคือห้าแปด
ตัวเดียวเน้นๆตัวเดียวๆเลยเน้นๆเลย
อืม อ่า เราเราพอมาบอกหนึ่งเก้ามึงมือเลขจะออกเองเลยหนึ่งเก้านะจังไหนโทรไปซื้อตัวเดียวเจ้ามือเขาเงินมันงวดที่แจถ้าว่าเขาเขาหันว่าคือบ่ซื้อห้าแปดบ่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 ซื้อหรอกห้าแปดยันมันบอกก็ว่ามันดังโปรดกว่าจริงนะ
ครับ <laughs> ครับก็เลยซื้องวดเมื่อกี้นะ ซื้อหนึ่งเก้าตัวเดียวเลย
อ่า ซื้อซื้อหนึ่งเก้าตัวเดียว
ครับงวดนี้ปู่ก็ให้แดงๆตัวเดียวเหมือนกัน
ครับ
แต่แกก็บอกว่า
แล้วก็ไอ้ตัวนี้
ถ้าว่ามันออกวันไหนเห็นบอกว่าต้องมีขึ้นกับมีลงไว้
อ่าพอพอมันออกผิดมือนะครับออกผิดมือแต่ว่าก็เลยจากงวดนี้ไปงวดนี้ไปอาจจะบ่มีบ่มีปัญหานะเราว่าจริง
ครับ อืม ครับผมครับ
แต่ว่าเลขสามเจ็ดของแม่บ้านผมนี่เราซื้อมาเราผันดีขนาด
อืม อืม
ฝันดีจัง
ฝันดีตลอดเนาะ
อ่าฝันว่าได้สิ่งได้ของขอให้มีบุญมีขอให้ได้บุญได้ทานได้กุศลที่ผมได้พึ่งปฏิบัติดูขอให้มีโชคมีลาภสุผู้สุคนนะครับเด้อคันแม่นงวดนี้ได้ก็จะก็จะสั้นซื้อหลายก็ได้เด้อก็ซื้อไว้จักสิบบาทยี่สิบบาทก็ขอให้แต่มันออกมาก่อนผมก็แนวมันงวดแรกน้ำทีนี้มันก็เป็นมันเป็นแบบว่ามันได้มาติดติดกันนะหางวดนะผมก็ย่านอยู่นะเพราะว่างวดนี้มันมันออกบ่ตรงมือได้ยินเราเว้าจังซี่นะก็เลยเรามาบอกเมื่อเช้านี่เราเมื่อคืนเนี่ยก็จะแจ้งล่ะ
ครับ งั้น มาเน้นย้ำให้อีก
มันนั่นแต่ก็เลยเราว่าจังซี่ก็เลยตกเชื่อแล้วแน่ปัญหามันผิดพลาดมานะ
ครับ
อ่าเจ้าของแต่ว่าเจ้าของมีมีเงินซื้อดอกได้ซื้อได้ซื้อสามหกอยู่สามหกอยู่สองร้อย
อืม
ได้ซื้อหกสามอยู่ห้าสิบบาทคือเงินมันหน่อยเนาะเงินมันมี
ครับ เอาให้แบ่งปัน เอฟ ซี ดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขวันนี้เนาะ
<laughs> อืม ผิดพลาดมานะ
ครับ
อ่าเจ้าของแต่ว่าเจ้าของมีมีเงินซื้อดอกได้ซื้อได้ซื้อสามหกอยู่สามหกอยู่สองร้อย
อืม
ได้ซื้อหกสามอยู่ห้าสิบบาทคือเงินมันหน่อยเนาะเงินมันมี
ครับ เอาให้แบ่งปัน เอฟ ซี ดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขวันนี้เนาะ
<laughs> อืม อืม